สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การ unpack อีกแล้ว วันนี้ผมจัดมาเลยครับ ถุงห่อนี้นะฮะ เป็นอะไรมา ฉีกเลย เหมือนเดิม <laughs> ไม่เคยใส่อะไรมาเลย นะ อันนี้เป็นกางเกงนะครับโหนี่ ผมซื้อมาแบบ หมดเลย แทบจะหมดร้านเลยนะครับ <laughs> ดูเขาให้สีมาครับ มันเป็นแบบ สุ่มนะครับ เขาก็เลยแบบ จัดมานะ แล้วดูสีที่ได้ บราซิล นะได้บราซิลมานะครับ บราซิล ก็ นะ เกมมีเชือกครับ มีเชือกมาแล้วก็มีกระเป๋าหลังให้ด้วยนะฮะ ผมติดใจจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็เลยซื้อแบบคละสีกันดู นะครับ งานตัดเย็บนะครับ ก็มี เขาเรียกอะไรขี้ด้ายหลงเหลืออยู่บ้าง <laughs> ให้มาตัด จัดการเอาเองนะครับ ก็ โดยรวมแล้วตะขงตะเข็บ ก็โออยู่นะ อันนี้สีอ่อนครับ ก็เลยเห็นง่ายนะตอน ที่เป็นก่อนมันจะเป็นสีเข้มนะเนี่ย ดูงานเย็บครับตะเข็บ ก็ถือว่าแข็งแรงอยู่นะ ใส่ได้ครั้งนึงก็คุ้มแล้วครับ <laughs> อ่ะสีที่หนึ่ง ต่อไปจะเป็นทีมอะไรนะครับ สีที่สองเนี่ยครับ งานตัดเย็บนะครับ ราคานี้มันก็จะเป็นแบบนี้หน่อยนะครับ ราคาหลักสิบนะ เนี่ยต่อไปโอ้ย อังกฤษนะครับ อังกฤษนั่นเองโอ้โหเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของทีมอะไรสักอย่างเหมือนไม่ใช่สิงโตคำรามเหมือนอะไรนี่ เฮ้ยสี เขาเรียกอะไรสีฟ้าเหรอหรือสีน้ำเงิน สีฟ้านะ นี่นะงานตัดเย็บครับ มีหลุดมาบ้างครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ โดยรวมก็เนี่ยฮะตะขงตะเข็บนี่ครับ นี่คือ สี ฟ้านะครับก็ตะเข็บเขาก็เลยสีขาวนะครับเนี่ยเด็ แข็งแรงอยู่นะ เป้าเนี่ย แข็งแรงอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าซักแรงก็ไม่แน่นะครับรูดหมดนะครับ นี่ต่อไปเขาให้สี แดงมาครับ แดงจะเป็นทีมอะไรเอ่ยมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อ่ะอังกฤษอีกแล้ว อังกฤษก็แดงเว้ยเฮ้ย นะ ก็สีแดงนี่ก็สดดีครับ นะ สดดีสดดี ก็มี นี่ มีขี้ด้าย สีแดงมานะ ให้จัดการบ้างนะครับ นี่อันนี้เข้ามาเป็นตะเข็บ เย็บด้วยด้ายดำนะครับก็แข็งแรงอยู่นะ และแน่นอนครับก็มีกระเป๋าหลังให้ด้วยนะครับ ถูกครับร้านนี้ก็หลักสิบนะครับ นี่สีต่อไป มันไม่เชิงดำนะทุกคนมันออกเป็นสีกรมหรือเปล่า สีกรมแบบน้ำเงินเข้มๆดีเขาไม่ให้สีขาวผมมานะ ทีมละโอ้โหไทยแลนด์ โอ้ไทยแลนด์ FC ดูสัญลักษณ์นะ อันนี้จะเป็นตะเข็บสีอะไรสีดำหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นสีเดียวกับ ตัว กางเกงเลยนะครับนี่ แต่ผมงงว่าสีอื่นเนี่ยตะเข็บ ไม่เป็นสีเดียวกับกางเกงเป็นสีขาวบ้างอะไรบ้างนะ ก็นี่มีกระเป๋าหลังทุกใบนะครับ ไม่ใช่ทุกตัว <laughs> นะนี่ แถมกระเป๋าหลังให้นะครับนี่ จะมีขนสัตว์มานิดหน่อย <laughs> ไม่ใช่บ้านผมนะบ้านผมไม่ได้เลี้ยง อ่ะ ก็โดยรวมก็ สวยสวยเก๋ครับ ก็มีทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะราคา4ตัวเนี่ยเท่ากับซื้อแบรนด์ กางเกงดีๆได้ โอ้ น่าจะยังไม่ได้เลยอะเอาเป็นว่าวันนี้เอากางเกงขาสั้นมาให้ดูนะครับหวังว่าคงจะชอบนะสีเขียวดูบราซิล วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ